ไว้ให้แบบว่า เป็นอาหารปลา
นี่นะท่านผู้ชมสองผัวเมียนี้ก็นั่งชม นั่งชมปลาในสระตัวเอง
โซเลโซเลเรื่องปลา
ครับ ก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ว่าสวยอ่ะ
คุณทำอะไรของคุณอยู่
เป็นยังไงภาคภาคภูมิใจเนาะผมก็เป็นเหมือนคุณนะถ้าเลี้ยงเลี้ยงปลาแล้วมันรู้สึกเอ่อมันอยากเห็นนะ ผมก็เลี้ยงผมก็พยายามไปแวะดูทุกเช้าอยู่นะเออมีปลาหรือเปล่าวันนี้
อืม
พอเลี้ยงแล้วก็เหมือนที่คุณว่าแหละ อะไรที่เรามีเราไม่ค่อยอยาก
ใช่ อืม
<laughs> เดี๋ยวสักพักนะถ้ามะพร้าวผมโตเนี่ยผมจะไม่ค่อยอยากเท่าไหร่นะ
ใช่ไหม
เออตอนนี้ผมยังอยากกินมะพร้าวอยู่นะ แต่ว่าถ้ามันเป็นลูกเมื่อไหร่ผมจะไม่ค่อยอยากเท่าไหร่ ก็แปลกดีเนาะ ตอนนี้คุณมีปลาในบ่อแล้วคุณก็ไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่เนาะ
นั่งมอง
นานๆทีเนาะ
นานๆก็กินนานๆกินนี่
อืมแต่เมื่อก่อนตอนไม่มีอยากกินตลอดเลย
ไปหาซื้อมากิน
ใช่
ไปหาซื้อมากิน
ใช่ไปตลงตลาดกุ้งเหมือนกัน
อืม
กุ้งตอนนี้ผมกินแต่กุ้งละสามสี่วันเนี่ย
อยากกินกุ้ง
อยากกิน
จะกิน กินน้ำ
ทุกวันเห็นกุ้งกุ้งปุ๊บโอ้ยตายแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอกุ้งอีกแล้วเหรอ
แล้วก็เงี้ย
กุ้งอีกแล้วเหรอแบบนี้แต่ก็กินนะ
<laughs> นี่ เอฟ ซีมันมีความสุขในนี่
กินได้นะ ทั้งตำสลับกันไปเมนู
ให้เอฟซี ดูปลาท่านผู้ชมดู
อืม
คือมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งที่ลูกค้าก็พากันนั่งดูปลา
นั่งดูปลา
ถ้าถ้าเกิดแบบหย่อนขาลงไปแล้วมันตอดเหมือนเหมือนที่เขาทำปลาตอด
โอ้
นั่นเนาะ
เออ
โอ้เราน่าน่าจะมีปลาตอด
มันตอด ตอด
นี่
เนาะ
ตอดขานะ
ไงตรงตรงร่องนี่เนาะ
เดี๋ยวผมจะลงชะโดสัก สามร้อยตัว
ไอ้ปลา
เกี่ยวเนี่ย
คล้ายๆปลาซิวใช่ไหมที่มันกินมันกิน
อืม
อ่ะมันกินขี้ไคลเราน่ะ
อืม
อ่ะมันจะมาตอดตรงเท้าเราเวลาหย่อนขาลงไปอันนี้คุณลงพวก ปลาอ่าปลารินย่าพวกปลากินเนื้อเลย
อืมอืม
คือตอดทีขาหายไปข้างสองข้างไปเลย
ไปเลย
เออ
บำบัดขา เหลือแต่กระดูก
หย่อนขาลงไปขาหายไปเลยอย่างนี้นะ
เออไม่ได้หรอก
คุณน่าจะทำอย่างนั้นนะ <laughs> คุณจะไปเล่นปลาเล็กเล่นของใหญ่ไปเลย
โอ้ เอาของจริงเลยนะ
อืมโอ้แต่ปลารินย่าไม่ได้เนาะมันเป็นสัตว์ควบคุมเลยเนาะ
อืม
เลี้ยงสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้มีความผิดใน เอฟ ซี มีไว้ในครอบครองไม่ดี
ไม่ได้ไม่ได้
เหมือนเสือดาวแหละ นะแล้วก็เสือดำแต่แล้วผมพูดเรื่องอะไรเนี่ย
ไปทางนู้นซะแล้ว
อ่ะก็มีความสุขไหมเปิดใจหน่อย
เรื่องอะไร
นี่แหละคุณนั่งดูปลาตั้งนานแล้วผมนั่งซ้อมดูคุณคุณอยู่ตั้งนานเนี่ย พวกคุณสองคนเนี่ยพากันมั่งมองปลาแล้วก็งงงิงงงงิงงงิงอยู่สองคนนี่
ก็ดู มันว่ายไปว่ายมามัน มันก็เพลินดี
มันเพลินดีนะ
ไปว่ายมามันไล่บางจุดเราเห็นปลาเลยเห็นเป็นหลังปลาโผล่ไปโผล่มาเลย
อืม เสียดายน้ำมันไม่ค่อยใสเนาะถ้าเกิดน้ำใสกว่านี้หน่อย
อืม นอนเห็นไหมอย่างโน้นนะ
ให้มันเห็นตัวปลาเลยน่าจะดี
เห็นปลาเลยเห็นมัน
ดูดูดูท่านผู้ชมคือตอนนี้น้ำมันน่าจะไม่ถึงหัวเข่าเนาะ
มันไปเลย ไม่ถึงแล้วไม่ถึง
เพราะผมลงไปวันนั้นเนี่ยเลยตะตุ่มไปหน่อยนึง
นะ
นี่ว่านี้แหละ
อ่า นะปลาเลยนะเห็นมันนะ
ไอ้ อืม
ใจหนึ่งผมก็กังวลว่า
มันจะ
มันจะแห้งไหมน้ำเนี่ยปลาผมจะรอดไหมเนี่ย
นี่ เอฟ ซี ไม่เชื่อเดี๋ยว
ถ้าฝนมาอีกสักหน่อยก็ยังดีอะนะ
ดูตรงมันเห็น มันเห็นเนินดินแล้วอะตรงนั้นอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี ไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะเดินลงให้ดูนะท่านผู้ชมว่ามันมันมันไม่มีน้ำแล้วเนาะ คือคุณต้องหาน้ำมาเพิ่มนะไม่งั้นปลาคุณไม่รอดนะนี่ซีแงแกนะ
ต้องแห่นางแมวไว้เนี่ยถึงจะตกหนัง
เนาะ ต้องแห่นางแมวแล้วล่ะ
เอาไอ้โทนแห่ก่อนได้ไหม
เดี๋ยวผมจะเดินลงไปให้ดูนะท่านผู้ชม นี่มันตื้นเขินมากเลย
เออเออ
เดี๋ยวผมจะลงไปเล่นกับปลานะท่านผู้ชม
โอ้ยกระโดดปลากระโดดนี้ นู่นน่ะนู่นน่ะดูสิ
ตอนนี้นะน้ำมันตื้นจังเลยนี่คือตะตุ่มผมนะ เอฟ ซี มันเลยตะตุ่มนิดเดียว
เออ สำนิดนึง
แค่นั้นแหละ
โอ้จริงๆมันก็ น่าเดินเล่นดีเนาะ
<laughs> เอาแหแหหวานแล้วก็อันนี้เลย แหหวานแล้วก็เดินจับปลาเลย เดินเลือกเอาเลยอยากกินตัวไหน
ได้เลยเลือกเอาเลยเหรอ นี่นะ เอฟ ซี มันเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งเนาะ เออน้ำมันตื้นดีเนาะ ผมยังได้สระแบบนี้ที่มันไม่ลึกนะเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องงมปลาเนาะถ้าสมมติว่าอยากกินคือ ไม่ต้องไปมุดน้ำเลย
ยกยอเอา
เอ้าจริงๆก็ได้นะ
หวาน อ่าให้อาหารหวานอาหารลงแล้วก็ยกยอเอา
ดูดิดูดิดูดิปลา มันจะมาตอดขาผมหรือเปล่านี่
<laughs>
โอ เอฟ ซี มันก็โอเคดีนะ น้ำมันตื้นดีนะท่านผู้ชม โอ้ ผมชอบสระตื้นๆแบบนี้แหละนะ เราจะไปถมสระให้มันตื้นๆแบบนี้ดีกว่า ไม่ต้องเอาลึกนะ
จะจะไม่ดูดน้ำออกไปใส่อย่างอื่นไม่ดีกว่าเลย <laughs> จะมาใส่
เออดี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 ตรงนี้สระคุณจะจกให้มันลึกลึกกว่านี้นะเพราะว่าถ้าลึกกว่านี้
<laughs>
เดี๋ยวมันจะเอาปลายาก แบบนี้พอเด็กก็ไม่จมน้ำ เนาะใช่ไหม
ใช่
ถ้าถ้าเด็กจมน้ำนี่คงจะเป็นไปได้ยากนะถ้าเด็กน้อยแรกเกิดก็น่าจะไม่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 ท่วมหัว ท่านผู้ชมก็ โอ้สระเขาดีนะพี่น้อง
มันเป็นที่นามาก่อนที่นาเก่า
คือเดิมทีมันเป็นนาไม่ได้จกทำสระใช่ไหม
อืม
แล้วไปไปมามาเอาปลามาปล่อย
มันไม่มีทางระบายน้ำแต่ก่อนมันมันระบายได้ตอนนี้มันระบายไม่ได้ก็เลย
อืม
ก็เลยน้ำมันก็เป็นแบบนี้เราก็เลยเปลี่ยนจากทำนาเป็นเลี้ยงปลา
เออ เออ
อืม
เลี้ยงปลาซะเลย
ใช่
ก็ผมเห็นด้วยนะ ถ้าคุณจะไปทำนาก็บางทีก็น่าเสียดายอยู่นะ
เพราะช่วงหน้าหน้าฝนเนี่ยน้ำมันจะนี่เลย
อืม
แล้วมันจะท่วมต้นข้าวต้นข้าวจะไม่รอดเรา
อืม จริงๆต้องทำเป็นที่ระบายน้ำออกนู่นได้เนาะ
มีนู่นนะตรงสวิงเห็นไหมนะ
อืมมันระบายได้ไหม
คือท่อฝั่งบนอะท่อคลองน้ำมันสูงกว่าทางนี้
อ๋อ
มันก็ระบายไม่ได้
มีอีกหนึ่งวิธี
เอาไว้น้ำเต็มๆแล้วก็ออกได้นิดหน่อย
มีอีกหนึ่งวิธี
คืออะไร
ซื้อโซลาร์เซลล์มา
ดูด
<laughs> มันจะได้ควบคุมน้ำได้
ใช่
เออ ถ้าเกิดหน้าฝนน้ำในนี้มันมันเยอะคุณก็ดูดออก
อืมอืม
เออ ถ้าเกิดน้ำมันน้อย คุณก็ดูดเข้าก็ได้ หรือไม่คุณก็ปล่อยน้ำจาก เขื่อนเข้ามาก็ได้ เออ ได้หมด
ได้
จริงๆ ถ้ามีโซลาร์เซลล์คุณจะทำนาได้ แต่ว่าผมว่าเลี้ยงปลาดีกว่า
ไม่เอาแล้วตอนนี้พอทำเยอะแยะเลยนะ
อืม นั่นแหละ ทำไปก็ มันก็พอกินพออยู่ก็พอแล้วเนาะ
อืม
ว่าง่ายๆมันมันบ้านคุณเนี่ย มันจะเป็นอะไรนะ เหมือนในทฤษฎีพอเพียงอะนะ มีสระเลี้ยงปลา
อืม
มีนาข้าว มีอะไร บางคนน่ะทำนาข้าวข้าวตกราคา เอา ถ้าปลาขึ้นราคาเอาก็ขายปลาไป
อย่างปลาอย่างกุ้งเราก็ได้ขายแบบนี้
เออ มันก็สลับสับเปลี่ยนกันว่ากันไป อันนี้แหละเกษตรพอเพียงถูกต้องแล้ว
ถ้าถ้ามีทุนสักหน่อยผมจะถมแบบเป็นทางเดินอย่างเงี้ยแบ่ง
อืม
แล้วแบ่งเป็นล็อกใช่ไหม อันนี้เลี้ยงปลานิลอันนี้เลี้ยงปลาช่อนแบบแล้วผมจะแบ่งเป็นถมเป็นทาง
อืม
แล้วระหว่างทางผมก็จะปลูกพวกต้นมงต้นไม้
อืม อืม
ผักอะไรแบบเนี้ย น้ำก็อยู่ในนี้เราก็ลดได้ไง
อืม โอ้เห็นด้วย แล้วที่สำคัญคุณต้องมีระบบน้ำหมุนเวียน
ใช่ใช่
ต้องมีระบบน้ำหมุนเวียน ถ้าคุณจะเลี้ยงปลาขายนะ
อืมอืม
เลี้ยงแบบนี้ปลาขายไม่ได้ ขาดออกซิเจน
อืม
คุณต้องมีโซลาร์เซลล์ตัวหนึ่งเพื่อ เทน้ำลงในนี้ แล้วเอาน้ำที่ ตรงนี้ระบายออกคลอง เพราะมันมีคลองอยู่แล้ว คุณสามารถระบายออกได้
อืม
เออ เพิ่มโซลาร์เซลล์ตัวหนึ่ง คุณสามารถเลี้ยงปลาขายได้
อืม
อืม ลงทุนไม่เยอะ ประมาณเจาะประมาณสัก ห้าหมื่น
โอ้
ประมาณห้าหมื่นพร้อมปั๊ม
อืม
พร้อมเจาะ
อืม
อย่าไปเอาสองหมื่นนะ มันไม่พอนะถ้าสองหมื่นนี่คุณสูบทั้งวันทั้งคืนก็ไม่เต็มนะนี่
ไม่พอ
ต้องเอารุ่นที่มันใหญ่ๆหน่อย รุ่นเกี่ยวกับการเกษตร อย่าไปเอารุ่นที่เขาใช้ สองนิ้วสามนิ้วนะไม่เอาไม่เอา อ่ะผมก็ไม่รู้อะไรหรอกพี่น้อง ผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละ
พูดไปเถอะ
อืม ก็นั่งดูปลามีความสุขเนาะ
ก็ฟังฟังกันไป
ดูท่านผู้ชม ฮะ ทนทนฟังกันไปเหรอตายแล้ว
ไม่ก็ฟังฟังกันไป
อ๋อ
อันไหนดีเราเก็บไว้อันไหนไม่ดีแล้วก็
อ๋อเมื่อกี้เหมือนแบบว่าเหมือนทนทนฟังกันไป
ปล่อยผ่านก็แค่นั้น ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่
ทำไมโทนเสเพจังลูก
เออเอาเอาโอเค
โทนเสเพอ่ะโทนฉุบบุหรี่อ่ะ
ไอ้ทน มานี่เร็ว ไอ้ทน มา คลานยังหมามาเร็ว เออ คลานมาให้เหมือนหมา เออ อ่ะก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ใน เอฟ ซี โอ้ มืด ฟ้ามืดมาแล้ว อ่ะขออนุญาตเดินทางกลับนะ
ชิมลางเมื่อกี้ชิมลางนี่ของจริงมาแล้วนี่
อืม
โอ้ยไม่
กลางคืนนู่นแหละ
เดี๋ยว
เชื่อ
น่าจะกลับไม่ได้นะ
ไม่เชื่อ
กลางคืนนู่นแหละ
อืม
สวัสดีค่ะ
บาย